คำเตือน คลิปนี้จัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชค เป็นเพียงสถิติ เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ขอให้ทุกคนโชคดีค่ะ
สวัสดีค่ะเพื่อนๆ FC ช่องต้อมพารวยทุกๆท่านนะคะสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆลุงป้าน้าอาทุกๆท่านนะคะ วันนี้ต้องมาสายหน่อยนะคะเพื่อนๆไม่มีเวลา ไลฟ์สดเลยนะคะเพื่อนๆเนาะแล้วก็หวยหุ้นนะคะ หวยหุ้นก็ให้ช้ารวมลาวก็ให้ช้านะคะต้องขอโทษขออภัยเพื่อนๆด้วยนะคะเนาะมาดูนะคะวันนี้เนาะแนวทางหวยฮานอยพิเศษปกติ VIP สูตร 1 เลขกำลังวันนะคะเพื่อนๆก่อนอื่นเรามาดูผลของวันที่ 1 กันก่อนนะคะรอบพิเศษเนาะ281นะคะแล้วก็00ค่ะเพื่อนๆ81ในสูตร1เลขกำลังวันเราไม่เข้านะคะ00ท่านไหนที่วิ่งเลข0นะคะเข้า ทั้งหลักหน่วยนะคะแล้วก็หลัก10ล่างนะคะเพื่อนๆมาดูรอบปกตินะคะ รอบปกติ275นะคะเพื่อนๆแล้วก็81มานะคะตาม เลขพิเศษนะคะมาตรงๆเลยเนาะ นะคะเราไม่เข้านะคะแล้วก็75นะคะเพื่อนๆเลขในตารางเนาะมีเลข7มีเลข5นะคะแต่ต้องไม่ได้เจาะให้ไม่เข้านะคะรอบ VIP ค่ะ6 6 2เนาะแล้วก็05นะคะเพื่อนๆ62เราไม่เข้า05เข้าตรงๆนะคะเพื่อนๆ เราเข้าแค่2รอบเนาะ00กับ05นะคะเพื่อนๆมาตามกันต่อของวันที่2นะคะสูตร1เลขกำลังวันนะคะหวยออกวันศุกร์เนาะเลขในตารางนะคะมีเลข8เลข1 6 3 4 7แล้วก็0นะคะทุกคนเลขเด่นอยู่ตรงกลางนะคะ เด่นเลข3กับเลข4นะคะเพื่อนๆเลข3นะคะมี30ค่ะ31 37นะคะแล้วก็38ค่ะเพื่อนๆเลข4มี40 41 47นะคะแล้วก็48ค่ะ ตัวกันนะคะทุกคนเป็นเลข6นะคะ มี63ค่ะ60นะคะเพื่อนๆขอโทษค่ะ63 67แล้วก็68นะคะส่วนเลขที่ต้องชอบค่ะเพื่อนๆ1881นะคะกันไว้เนาะ4664ค่ะ 7007นะคะแล้วก็ตัวสุดท้าย7887นะคะต้อมจะเน้นให้ทุกท่าน5ชุดนะคะ3113 3883 4114 6776นะคะและตัวสุดท้ายเนาะ4664นะคะสายวิ่งรูดนะคะเพื่อนๆนำเลขเด่นมาวิ่งรูดได้เลยเนาะวิ่งเลข3รูดเลข4นะคะ เพื่อนๆอย่าลืมซื้อตัวกลับกันด้วยนะคะ อย่าลืมกลับเนาะ ส่วนเลขในตารางนะคะยังเหลือที่ต้องไม่ได้เจาะเพื่อนๆท่านไหนชอบก็ซื้อได้นะคะเหลืออีกหลายชุดเลยนะคะ3443 0880 0110นะคะเพื่อนๆ1771เนาะถ้าชอบก็ซื้อตามได้นะคะต้อมขออวยพรให้เพื่อนๆ FC ช่องต้อมพารวยทุกๆท่านรวยๆเฮงๆปังๆนะคะถ้าชอบแนวทางที่ต้อมเจาะให้ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ช่องต้อมด้วยนะคะต้อมพารวยขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ค่ะเพื่อนๆสวัสดีค่ะบ๊ายบาย